ປີນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນອຶ່ງຕົ້ມບໍ່? ອຶ່ງຢາງ?
ຍັງ. ໂອ້ ທາງພຸ້ນມີແຕ່ອຶ່ງດຳໄດ໋.
ບໍ່ມີອຶ່ງຢາງ?
ອຶ່ງຢາງກໍມີ ແຕ່ວ່າສ່ວນນ້ອຍ. ກິນເບິ່ງປີມື້ວານນີ້ກໍຄັກອີ່ຫຼີ.
ລ້າງສະອາດ ກິນແຊບ. ໂອ້ໂຫ ແລ້ວນ້ຳຮ້ອນແລ້ວ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ເວລາຕອນນີ້ 10 ປາຍໂມງແລ້ວ ຖ້າອ້າຍຮຽງເຂົາເຈົ້າມາຮັບ. ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຍິນໄກ່ປ່າຂັນຢູ່. ເລາະໄປຈົນເມື່ອຍຍັງບໍ່ພໍໝາກໄຮ. <laughs> ຝາກຄວາມຄິດຮອດເດີ ໃຜເບິ່ງຄລິບນີ້ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຖືກເລກຖືກເບີ. ມາກໍເມື່ອຍເມື່ອຍ ໄປຮອດພຸ້ນແລ້ວເອົາໃຫ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ບໍ່ມີໃຜຢາມມອງເລີຍເດ້. <laughs> ນ້ອງລາບ່າວພິມ ລຸງເພິ່ນບໍ່ມີເຮືອນະ. ກັບມາຈັກໜ້ອຍຢາມມອງ ໃສ່ຈຸໃສ່ຈ້ຳປາອີກ. ໄດ້ແຕ່ຍອດຄອນແຄນ ຕົ້ມໃສ່ກັບປາມັນຈຶ່ງແຊບຫອມ. ຕອນຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ ທາງພູພຸ້ນ ຂຶ້ນໄປແລ້ວກໍຂຶ້ນມາທາງນີ້ ແລ້ວກໍລົງມາທາງນີ້. ຕອນລົງມາເຫັນປາກວນນີ້ ປາກວນໂຕບັກໃຫຍ່. ຖ້າເຂົາເຈົ້າກຳລັງມາຮອດແລ້ວ. ພານໃໝ່ຍິງປາເມັນບໍ່ອ້າຍໃໝ່?
ມັນເລິກ ມັນບໍ່ຄື
ກັບປາສະໂດ ສອງສາມເທື່ອເພິ່ນຍິງບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ມັນມາແລ້ວພານໃໝ່ ຜູ້ລູກມັນ. ໂອ້ ສະໂດມາໃໝ່ ໃໝ່ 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 ຜູ້ນັ້ນສະໂດ ລູກມັນຫຼາຍເລີຍ. ເດ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງໂຕ ສອງໂຕ ພານໃໝ່. ໂອ້ ເຊັດ ສະໂດມາອີກແລ້ວ. ໂອ້ ໂຕແມ່ໂຕຜູ້ຊ່ອງຍິງໄວ້ໄດ້ ຈັກໜ້ອຍເຂົ້າມາຮອດເດີ. ໂອ້ ຍິງໂລດ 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 ສອງໂຕນະ. ໂອ້ໂຫ ຍັງອີກໂຕໜຶ່ງ ຍັງອີກໂຕໜຶ່ງ ໂຕໜຶ່ງມັນລອຍມາເລີຍ ໂຕຜູ້ໂຕແມ່. ເດ້ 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 ເອົາແມ່ ຈັກໜ້ອຍເຮືອມານີ້ ຊ່ອງມັນຂຶ້ນ. ໂອ້ ບໍ່ຖືກ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຢາກມີກ້ອງນີ້ ຢາກມີກ້ອງຊູມໃຫ້ເບິ່ງ. ລູກມັນຫຼາຍເລີຍ 40 50 ໂຕ. ໂອ້ เอาอีกเอาอีกจังเหือมันมาอีก นี่นะยังนี่ นี่ นะ ไปไปไป บ่ได้แล้วโอ้ยสะโดตัวเมียตัวผู้ช่องเลยพี่น้องนี่ไว้ไว้ไว้ สะโดสะโดไปทางบกยิงทางน้ำ ได้ยังแน่พอชิน
โอ้มาเด้อ
<laughs>
โอ้ โอ้
ใส่บ่พางว่านอนหลับคักบ่เห็น
ได้ก็
บ่ทันได้ยิงเห็นอม
ฮอดซี่โตคุกคืนนี้นอนหลับ ปลุกลุกมาจะเห็นอมใต้อ้อแล้ว พอผ่างปลุกลุก้มาเห็นอมใต้ไปแล้ว
โอ เสียดายเลยเนาะ
พอประเทศนี้ได้พอก็ห้องหม้อเมื่อเช้า
โอ้
ยิงบ่ทัน
สงสัยเบาชินกินฮอดชาวน้ำอ้อยแล้วนอนหลับขนาด
ฮอดบ้านแล้ว
ความสูงความนั่นเนาะ สมพ่อหรอก
เห็นบ่บนนอนเฮาพระวัดเฮา
นี่ปุ๊ บ่นอน
อยากข่าวว่านี่ก็บ่ได้กินมื้อนี้ก็บ่ได้กินู
พ น
ผ่านมาบ่ให้กินกระจวกมันยังเขาเอิ้นกระจก จอนตอน
ให้ฟันเดือนกินอัน
สองกล่อง ผ่านใหม่
ของคนป่วยกินโจก พันไม้กินยำยำ
ยมยม
จัมโบ้รสกุ้งสับ
นางการีกี่เจนเด้
ใส่บ่แม่นเฮียแล้วว่ามองน่ะ อย่าหาทำ อะไรกี่เฮียสิ ยังเห็นอยู่ซะ
อย่าไปคิดอย่าไปคิดหยังหลายกับ
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่
โอ้ย
เอาเกาะยังเกาะยัง ไปไปไปเฮายามแล้วก็บ่ได้กูติ
บ่
ปะ ห้อยปลายังถึกนี่ จนขาด
เขาไปว่าอยากกระดับตัวคือว่า
มันไอ้อันว่าอิงดิ
เดิน
เอ้ย
ผู้ได้จิ้มแขวอยู่บ่
ได้
เอามันทึกอย่างมันขาดนี่
มันเกาะไหม
ทึกไม้บ่
ยานะจุดนี้
ป่าใหญ่บ่
ทึกไม้ไม้นี่เกาะ ระวังเนื้อพัน
โอ้ โห
โอ้
ใหญ่บ่
บ่ปลาสูดปลาสูดปลาสูด
ปลานั่นปลาปากเป็น
ปลาปากเป็นบ่
ปลาปากเป็น
เออมันยังบ่ทันตายเนาะเอาคักละคักละคักละ
ก็ยังเป็นอยู่ว่าปลาปากเป็นเนาะ
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว พันไม้มากเลยปลานะ
มักบ่
เออนกน้อยไว้พันไม้เลาะก็ได้
ระหว่างเมียใหญ่กับเมียน้อยแล้วก็ปลานี่เชี่ยวตัวใด
เอาแม่ใหญ่
เมียใหญ่
แล้วก็เอาปลาพร้อม
โอ้แล้วเมียปัจจุบันปะ
มีน้อยบ่เอาเนาะ
แม่น้อยก็บ่เอาเมียปัจจุบันก็คงที่อยู่หั่นแหละ
อืม
<laughs> เมียใหญ่ยังสามารถเลี้ยงเฮาได้นะระวังนะพันเดือนนะ
โดดคืนเนาะ
อย่าเฮ็ดได้คือคนอยู่บ้านนี่ได้ปลาเคิงมาแล้วก็ยกให้เบิ่งยกให้ที่
ทีมงานเบิ่ง
ใส่โลนี่นะ
หอดได้หอด
โลไป
โอ้แกงเวียดเลยเนาะครับ
แม่น
เอ้าถือมองยังเก่งเลย
เอาถึงมองให้มันอัน
นี่อยู่บ่นะ
เออถึงเลยปลาเป็นนะ
ตัวที่สี่เด้อบัดนี้
แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าปลาบางหนึงนี่
โอ้
ใหญ่เว้ย
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ยังอีกด่างมอง
เอ้า FC มาแต่ไกล
อันเด้อ
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วบ่อยู่ใช้แต่ว่าสิยามอีกตอนแรก
ใกล้ๆบนหอนอน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อใหญ่จริง
ได้แล้วได้แสนปลาย200,000นี่ขาย
อ๋อได้หันเลย
สิขายให้พันใหม่จังเนาะ
เออใช้พันไม้ปีงเด้อปีงให้ลูกสาวกินเด้เนาะปลาใหญ่ๆเนาะ
เป็นผู้สาวที่มีอะไร
ปีงให้
อย่ามองได้ปลาซีโตแล้วฮ้อนลายพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ดูเลยนะไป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 โอ้โอ้โหโดดก้อนเลยฮอดอยู่ฮะ
ฮ้อนโอ้พยายาม
โดดก้อนเลย
ระวังระวังได้ชิโอ้สองโต
มานบ่
นี่เด้กำลังลอยในม่านแล้ว
ปลาอยู่หั่นน่ะ
ทีมงานเฮามานแล้ว ได้เขาจะโตบ่พัง
ได้สี่ตัว
ไอเฮียงบ่มาน
แม่นได้ผู้เดียวคนได้
โอ้เก่ง
แต่ว่าคนตัวว่าเป็นของเบาชิ้น
พินไปบ่พิน
ก็รวมจะตัว
มองบ่
สี่
ห้า
หา
ใส่ตัวนึงไปใส่
4 4 6กับหอกหน่อย
นี่
8กับนกเป่า ไอ้สายพันธุ์ใหม่แล้วรอบนี้เนาะ
พันไม้นี่ปล่อยโอกาสให้อัน มือใหม่ มือใหม่อัน
อย่าลาบอย่าลาบเด้อเบาชิน
บ่รับ
เห็นมาฮอดแล้วก็ต้อนรับอย่างดีเลยเด้ได้กินหนัง
ยังยาก
กินหนัง
เยอะข้าวแห้งแล้วโอดไหวจนขึ้นเลย
กินโลดกินโลดกินตามสบายแล้วอยู่ป่าน
คืนนี้จกกินข้าวหลา
โอ้ เสียดายบ่ได้เห็นเนาะได้เห็นอมคือจะกินคัก ดอกคอนแคน ได้หลายเลยเด้แกงใส่ปลาก็แซ่บบ่ชิน
หวานครับ
เย็นนะมันก่อน
ไปพุ่นกินแจ่ว มาพี่กินเห็ด
มาพี่กินปลา
<laughs> ไปพุ่นกินปลามาพี่กินแจ่วนี่เห็ดปลาชีโต
ฮะ กับหลังก่อน
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะบ่ชิน
ปิ้งกินบ้านบ้าคักอะไร
ปิ้งก็แซ่บปิ้งทาเกลือหรือว่าแกงใส่ดอกนี่แซ่บเลยชิน
มาพี่
บ่ปิ้งปิ้ง
โอ
ปิ้งคัก
้ แกงโอ้เห็ด อันนี้ของปิง
ว่าแต่ปลาพวก ตัวใหญ่
เออ
เขาเจ้านึ่งปลาขอ
ช่อยตัวนี้ช่อย
นึ่งใส่หวด
ตัวนี้
คือสิแซ่บคักนึ่งปลาพี่น้องครั้งแรกของเดือนของปีเลยเด้
เอาถึงเขากันเนาะมันจะคำ
ดอกคอนแคนได้ดอกคอนแคน
อาจารย์โทรสินกันเกิดบ่
ผู้สาวกินบ่ได้สบายดี
เนาะไอ้ยิ่งหลายละตลอด
ผู้สาวกินบ่ได้ได้นี่
บ่ ของก้อน
พอดีกินเลย
มาครบหรือว่า
คนโสดกินบ่ได้คนโสด
แยก
ฮะ
โดยคนมีเมีย
คนมีเมีย
ให้แต่คนมีเมียอะไรกินได้
มีลูกแล้วกินได้
พังพรอน
พังพรไม่ใช่จอนพร
กินกับข้าวนี่อิ่มยอดแล้วฮะ
ไปเดือนได้เด้อกาเด้อ
เคย
พังพรเป็นไง
จอน
เน่า
ปลาหนึ่งเด้อ
พร
จอนพร
ไปยามมองก่อน
ซื้อแบบ ต่างประเทศ
อืม
ซื้อต่างประเทศ อยู่ได้แมนพอดาม
คืองาม
ก็ติดเลยใส่แล้วของทูน
มันไม่สดเด็ด
มากิน มากิน
พันไม้บอนอายุกินบ่ได้เด้อนี่เด้อ
มันไม่มามักแล้ว
บ่มักบ่
มักอันนี้
โอ้ยอย่าพาลูกอย่าพา
บ่คือไอ้ไม้ได้นี่ได้
มันบ่แม่นแนวกินลูกมันบ่แม่นอะ
รอขาเลิกยิ่งขานั้นได้ไหม
หมอ
พันไม้
ไอ้ ยิ่งมันช่อย
เฮ็ดอะไรป่านะข้อยสิแกงได้ป่าไอ้ไม้บ่ได้ช่วยจำบ่
ช่อยนะช่อยตัวนี้
เฮ็ดแล้วเด้อข้อยสิแกงปลาเด้อ
โอเค
ข้อยมักชดน้ำชดน้ำเมื่อยๆ
ชดน้ำมันเมื่อยอีกบอก พอเรือน
มันชอบตัวพี่ตะพัง
ชดน้ำอะไรให้มันเมื่อยอีก
บ่ชดน้ำเมื่อยบ่ห่วย
เอาชดน้ำเมื่อยๆอ่ะ มันชดน้ำให้มันดีเมื่อย
ว่าเกินแกนะปุกจะ
เอา หายเอา
มาปกคอย นาเรียว โอ้แมงอีหยังเนาะคือข้าวลาย ปีนี้ยังบ่ได้กินอึ่งต้มบ่อึ่งยาง
ยัง โอ้ทางคุณมีแต่อึ้งดำได้
เป็นยัง บ่มีอึ่งยาง
อึ้งยาวก็มีแต่ว่าส่วนน้อย
โอ้
อึ้งดำทั้งหมดทั้งคุณ ย่ามจับเนี่ยป๊อด โคมเนี่ยเต็มห้องห้อย
โอ
ชาว้บ้านเข้าไป ผู้ละเป่าสองเป่า
ผู้ขายโคมนี่คือสิขายดีคักเนาะ
ขายดีขนาดส่งการก่อการเทศ
<laughs> กับน้ำมัน
จะแน่
เออเนี่ยทุบๆโทษเตะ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 ทุบกี่เตะเป
Đưa mày tao kìa. Đưa mày tao kìa. Đưa mày tao kìa.
มันจะอู้ล่ะ
Khi mà đi pro pro là chuyện tolong cho untuk nom kon nak ni di. No kruan chu pro tu ko la kruan. Maka ni dua chan tu.
ยังนะเยระ กิทำบริยรโยร
Bơ chỗ gi bar lợp, chỗ chọn no thang đã bươn năm còn.
รู้จัง
ปิ้งกินเบื้องปิ้งเมื่อวานก็คักอะไร
ล้างสะอาดกินแซ่บ โอ้โห โอ้พี่น้อง
อ๋อทีม
อยู่บ้านเฮานี่แต่ก็ฮอด10,000 20,000ได้นี่ อยู่ป่านี่บ่แพง
ไปหาในเมืองกว่านั้นอีก เอาซื้อ
สมพอดอกไอ้ใหม่เพิ่นมาดุเพิ่นมักอีหลีได้ปลาซอยจำ
มากมากเลยมากเลย แซ่บเลยปลาซอยจำ กินกับข้าวกันแล้วเลย
คันอยู่ไกลๆคือสิได้พักให้ลูกเนาะ
แม่นแม่น
แม่มันก็ได้กินนำบ่
ก็น่าจะ ถ้าแม่มันบ่กินก็ให้ลูกกินผู้เดียวก็ได้ อิ่มคือกัน <coughs> โอ้เมียพันเดือนนี่
ได้แค่มอง
มาพันเดือน อันน้องเจ้าบ่มักบ่ เมียเจ้าบ่มักอันนี้บ่
บ่มักมักพวกซีน
มักพวกชีบ่มักปลา
กุ้งเต้นมัก
โอ้ บ่มักปลา
ปลาหมึก มีไวๆกับไข่ให้เจ้ากินโลด
บ่มักอีก
เพิ่นบ่มักกินมีไวๆ
ดอยยานซ่าๆได้ซั่นน่ะ
อันนี้เฮามาต้มบ่
ต้มมัน
ต้มส้ม เพิ่นตัดเป็นตอนแล้วให้น้ำพดก่อนเนาะ
แม่น
ผ่านไม้ใส่ PCE น้ำพดแล้วน้ำร้อนแล้ว ร้อนมากเลย
คนลาวบ่มีหรอกไปนอกคนลาวน้ำเขา ทุกลาว
นี่
แม่นบ่กาจอ
เอาคนลาวกินดิค่ะ
ลาว
เทียบ ลาว
อะไรอะไรก็ โอ้คนเราไม่ทำอะไรเป็นเลย จำให้มัน
ในโจขยัน
คอจะไปยังไงเขายอกเยอะ อันนี้มีอันนั้นบ่ มันมีถ้วยมีใส่เยอะนี่
แกงสุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงปลาต้มปลาใส่กับยอดคอนแคนพอดีเป๊ะเลยใส่ลูกโดด นี่ มาแน่เฮาในเบาชิ้นเห็นบ่
เอาไปยังอันนี้เฮ็ดยังเนี่ย นับกิน
มานเมื่อคืนนี้เบาชิ้นเด้อนี่
แต่คืนนี่บ่อีนะ
เออน้องมาลัย
น้ำล้างมือ
กลางคืนก็ได้สิ
ตักล้างมือนึง
จักแล้วครั้งแรกเด้มันมาหาบ่อนเฮานอนเลย อันนี้
โอ้ยแล่นกอง
ได้พักผ่อนกลางคืน
แม่น
ฟานบุบไปโลด
ใกล้ๆบ่อนเฮานอนโลด
ที่ว่าไหล
เกือบมันตำเปเฮามัดอะนะ
มาไล่แล้วมันจังอ้อ
ตกใจพอดีนอนกำลังสินอน3 นาที5 นาที จะคิดว่าเห็นอมเนี่ยบ่คิดเลยว่าเพิ่นพร
ข้อยบ่ได้คิดว่าเฮ็ดออมตอนน้อยๆนี่แหลมแวบโลด
มาเพิ่มอีกอาหาร
ตัวนี้
อาหาร
กำลัง
ตัวน้อย แต่ว่าได้หลายอยู่เด้ อาหารน้อยแมลงหาผ่านอีกเนาะไอ้ไหมหาหมูป่าอีก
เมนูแรก
งาม
หนึ่ง
ให้พันไม้เลยเด้อกินเห็ดบดเด้อ
เมนูสองก็คือ
ข้อยสิมักแกง
เมนูสามหน่อไม้
มาแกงปลาบ่
เมนูสี่
แกงปลาค่อยมัก
ใส่ลอกคอนแคนเนาะ
ซอยปลา
ใส่เห็ดลิ้นจือ
แจว
เฮ็ดดินจือบ่ลอก
แล้วก็ผักกับผักแกม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดท้าย แกงปลาใส่ดอกคอนแคน
เอาตัวนี้ออก
โอ้เสียงนกกระตอนฮับเลยเนาะ
แม่นๆย่าย่าเสียงนกบ่
โอ้ปินกองไปพุ่นพุ่น
เอามันตั้ง
ย่าย่า
ไปนั้นเลย
ตัวนี้ใส่พี่
เด้อนี่ปีนกระหอกเมื่อวานนี้
ยาแล้ว
พอแล้ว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 ไว้ให้ลูกให้หลานอีก
เออหลายหลายคนอยู่บ้านบ่ได้กิน
แมนสะออนเมนูอาหารแบบป้าจักย่างมื้อนี้
มาใหม่
แกงปลาใส่บัตร
บ่มีแต่อาบัง
แน่บัง
หน่อไม้อันนี้หน่อไม้อันนี้จะบ่บ่มีแต่อาบัง
มาพิมพ์กินให้ใหญ่ไว
ชาวบ้านเฮาห้องอาบัง
เอ้าบัดนี้
ๆก็สิเอาหมอเด้อหมอนี่ค่อยประจำเลยเด้อค่อยเฮ็ด
เอาเลยเอาเลย
มาลุง
มามาลุงกินข้าวนำกันมา
เอากิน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 ทางมาพี่ทาง
เอา พิมพ์ลูกอันยับลงมาให้น้องหลาเขาเนี่ย
มันเข้าได้เลย
โดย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 
มามามาพี่น้องกินข้าวมามากินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน
มามามา
เอาเนี่ยอันนี้นะ
ต้มปลาใส่ดอกคอนแคนซอยจำอาหารดีๆเอาขี้มาใส่หน่อไม้
ปลาหนึ่ง
ผักนอกผักใน
ต้มปลาซอยปลา
เห็ด
เห็ด
ปลาหนึ่งปลาคอหนึ่ง
หน่อไม้
เย็บ แล้วแต่ผู้เฮ็ด แล้วแต่ผู้เฮ็ดกินแซ่บบ่แซ่บ <laughs> โอ้พันใหม่คิดบ่กินเนาะ
ถือว่า
เพิ่นจอบเลยพันใหม่
ส่วนหลายเขาบ่ใครกินข้าวเช้า อ่าฮะ กินข้าวตอนสวยแล้วก็แล้วบัดเดียวแล้วก็ตอนแลง
แซ่บบ่พิมพ์ พิมพ์เอ้ยแซ่บบ่
แซ่บ
5 โมงหา6 โมง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สองเทื่อแล้ว
ทาน
แซ่บ
สองเทื่อเลยสามแล้วก็กิน
ของ
จังซี่ซะ
เอาไหมพอ
กินข้าวตอนแลง
เนี่ย
ทำยังไง
เอาแบบใหญ่ๆนี่ พวกเจ้ายังเกรงใจผมบ่จักบ่พากันกินนี่
บ่เก่งเลยพอ
ลังเดียวได้ปลาลาดตัวหนึ่งใช้นภานปลาลาดเลยซื้อในพานปลาลาด
นพันปลาคอแล้วพอจะเป็นนพันปลาคอแล้ว
ในพันปลาคอย เบ็ดลังเดียว
นายจ้อยทำ
ใน
ที่นั่น
พิมพ์เป็นในพันหน่อไม้
พันปลาซิว
ตักช้อนปลาย
ในพันปลาซิวพันกิน
ถามน้องตักช้อนปลายแทน
ในพันกิน
แม่นบ่มีในพันกินเนาะ
บ่ใส่ซื้อในพันกิน ใส่ในพันแดกเลย
ในพันกิน
ในพันแดกมีแล้วในพันแดกสแต็ก ในพันกินยังบ่มี
ในปลาสแต็ก
เห็นช่องเบานั่นนี่มี
ผู้ใดก็กินเบิด
เนาะแข็งคักเลย
กินกับสแต็กในพานกินเนี่ยยังสุภาพโพด
เนาะ หวานดีว่ะ
สแต็กนี่โอ้ มัน บ่สุภาพบ่ได้
คำเบามันก็ลายคำกันเนาะ แดกจะแตก กิน ชะเบยยังอีกบ่
แดกกับสเต็กอันใดสุภาพกว่า
ทาน
รับประทาน
อือฮึ
เอาไปนั้น
แล้วก็ รับประทานมารยาทชุดบ่สม
บ่สม
บ่พอชม
บ่พอสม ตอนนี้มันก็สิมากแล้วนะ
ตามแบบว่า
บัด
มีอัน
บัด
คาน
เกี่ยวกับเสี่ยว
ผู้น้อยกินบ่ได้
เอาอันไหนมันช่องตะปะโก เอาปะโกช่องเนี้ยตะ
โอ้ เบาชินเพิ่นหยุดแล้วพันใหม่กินต่อเนาะ
พันไม้น่ะบ่มีคำว่าหยุด
ประมาณอาหารเหลือ ช่วยจำ แกงบ่มีไผกินเลยผู้เดียวเฮาเลยกิน โอ้ยทำไมเบาพิมพ์ กินเพื่อประชานะเด้อเบาชิน
เบียร์กาที่สิดา
การเนียน เอออาการ
พันใหม่แล้วกินเพื่อเลย
กินเพื่อลูกสาว
ประธานหนังสือ
แม่นบ่
แม่น
คักแล้วกินเพื่อลูกสาว
เพื่อเมียว่าสิ
เดี๋ยวอาจารย์
จ้าแมวเอาไปแดก
น้ำปลากระบม กะปินางแอมเป็นกระบม
ก็เบียร์ห้องแมว
มันจำยังนั่นเจ้ามันป้า
โอ้ปลาบ่มีไผกินเลยปลาหนึ่ง เห็ด หน่อไม้ เบิ่งนะซีนเต็มเลย ปลาคอปลาคอ
เรียบบังสุดทำไม
ให้หมู่คนต่างประเทศเนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพันไม้เฮ็ด
โอ้ย ลุดลงลุดลง
นั่งนั่งคักๆได้จังได๋เห็นทำนะ
นั่งขึ้นก่อนนั่งขึ้นก่อนเบนเบน
ไอ้เป็นในกอง
จะได้กินข้าวเช้าละ
บ่ทันปานใดพอ
ข้าวหลาม หึ
บ่ทันหิวได้เนาะกินข้าวเช้าเนาะ
เออ
ฟัง เห็นไหม
ກິນເຂົ້າອີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະຄົນໄດ້ສັດນ້ອຍ ໄດ້ກະຮອກ ໄດ້ນົກເປົາ ໄດ້ປາ ຍັງແຕ່ສັດໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ ພໍໄດ້ກິນຢູ່. <laughs> ຮ້ອນກໍຮ້ອນ ຕອນນີ້ບ່າຍໂມງ ບ່າຍ 1 ແລ້ວ ຫາກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າໄດ້ບ່າຍ 1 ແບບນີ້ແຫຼະ ເວລາກິນເຂົ້າບໍ່ຕົງເວລາ ນາຍພານເຄີຍເຈັບກະເພາະ ແລ້ວກໍເຈັບຄໍ ພັກຜ່ອນກ່ອນ ຕອນແລງໆຊິອອກໄປທາງໃໝ່ອີກ ຍັງບໍ່ຍອມ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີສອງ ມື້ອື່ນທີສາມ ເປັນຄືນທີສາມ ສາມມື້ສາມຄືນ ຫຼືວ່າສີ່ມື້ສາມຄືນນະນະ. ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ເຮົາແໜ້ນທ້ອງ ນ້ອງດາເພິ່ນຕຳໝາກລະກໍ ບ່າວພິມ
ໝາກຫຸ່ງ ໝາກລະກໍ ໝາກຫຸ່ງ
ມັກບໍ່ຄືກັນເນາະ ພັນໃໝ່.
ຜູ້ມັກກໍກິນກັບເຂົ້າໄດ້ແລ້ວ ໝາກຫຸ່ງກໍຕຳແລ້ວກໍ
ເອີ
ຜູ້ບໍ່ມັກຄືພັນໃໝ່
ໄດ້ ສະບາຍດີ
ປູວ່າພິມເພິ່ນໃສ່ເບັດຫຼັງດຽວໄດ້ປາຄໍໂລດ ຊິໃຊ້ນາຍພານປາຄໍແລ້ວນີ້.
ພໍເພິ່ນເອົາ
ແມ່ນ ເອີ
ເຜິ້ງ
ບໍ່ແມ່ນ ແມງອັນນັ້ນເດ້
ເຜິ້ງ
ໄດ້ປາອັນນັ້ນມາ
ແມງດັນ
ຈ້ຳມາຊອຍມາຈຸ
ເຜິ້ງ
ປາ
ປາເພຍ
ແມງດັນ
ປາອັນນີ້
ແມງດັນ ແມງດັດ
ບໍ່ແມ່ນ
ປາເມັນ
ນີ້ນົກ
ປາເມັນມາຈຸໄດ້ຫວາ?
ໂອ້ ຄືກັນກັບນົກແກ້ວພີ່ໄຜໄດ້
ມັນມາແລ້ວກໍເອົາຊີ້ນສະໝັກ
ແມ່ນບໍ່ລຸງຮຽງ?
ເອົາອັນຊອຍເຮົາ
ລຸງ
ໄອ້ໄມ້ໃດ
ບໍ່ແມ່ນ
ແມ່ນພານເດືອນ
ໄອ້ໄມ້ ຄັນນ້ອງມາບໍ່ໄດ້ນີ້ແລ້ວເລີຍ ຈ້ຳແຈ່ວ.
ບໍ່ ອັນພານໄມ້ນີ້ເຫັນວ່າອາຫານຢູ່ພີ້ຫຼາຍ ແລ້ວກໍພໍພຽງນະ ພໍກິນແລ້ວກໍພໍ ຢູ່ພໍພຽງພານໄມ້.
ມາຫຼາຍກໍຢູທູບມັນກໍເອົາໄປ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍບໍ່ພັກຜ່ອນນີ້ເນາະພັງ.
ໂດຍ
ເຮັດຕໍ່ ເຮັດຕໍ່.
ຈັກວ່າສະຫຼຸບແລ້ວໄດ້
ລະວັງ ລະວັງ.
ໂຄສະນາເທົ່າໃດບໍ່ຮູ້ ແລ້ວຍອດວິວເທົ່າໃດ.
ບ່າວພາງເພິ່ນເອາະລາມ ສອນພອນ ຫຼືວ່າພັງພອນ ນ້ອງໝາເພິ່ນໄດ້ເອາະລາມ ໄດ້ກິນ
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ
ອາຫານແລງ
ນອກຈາກວ່າ
ໃສ່ກະທຽມ ໃສ່ຜັກບົວ ໃສ່ຫົວຂ່າ ໃສ່ຫົວຊິນໄຄ ໝາກເຜັດ ໃສ່ຫຼາຍໆຢ່າງມັນຈັ່ງຫອມ. ເສຍດາຍແຕ່ບໍ່ມີໃບຂີ້ຫູດເນາະພັງ.
ໂຄສະນາຢູ່ແຫຼະ ຈະມັນໝົດໂຄສະນາແຕ່ລະເທື່ອ ແລ້ວກໍດັບ ຕົວມັນໝົດ ກໍລັບໄປລະ ແລ້ວກໍລັບຄາມັນຫັ້ນເລີຍ.
ຂໍເວລາພັກຜ່ອນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາປັ່ນ ຫາອາບນ້ຳ ປ່ຽນເຄື່ອງປ່ຽນຂອງ ຕັດຕໍ່ຄລິບ ໄດ້ຄລິບມາກໍຫາເວລາຕັດຕໍ່ <laughs> ເພື່ອຊິໄດ້ອັບລົງພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນວ່າງ່າຍ. ກະໃຈມັກໄດ໋ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໃຈມັກ ໃຈສູ້ ຄັນຄົນບໍ່ມັກນີ້ບໍ່ຄິດກໍໄດ້. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ຕິດຕາມ ຫຼືວ່າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄລິບ. ຂອບໃຈ ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຫາເງິນຫາຄຳຂໍໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ຢາມພີ່ຢາມນ້ອງ ກໍຂໍໃຫ້ເດີນທາງປອດໄພ. ໄປພໍ້ກັນວິດີໂອໜ້າ ບາຍ.